นื้อ jelly ดึ๋งๆเลย Glowy Jelly Pot นะคะอันนี้เป็นแบบรุ่น glow ให้งานแบบดู glow ดูธรรมชาตินะคะ ดูเล่นแสง tone Guilty Creamy Moment นะคะ สี Caramalized tone น้ำตาลนะคะ packaging ก็จะประมาณนี้เลย น่ารักเหมือนเดิม รุ่น Glowy อ่ะมันจะเป็น packaging แบบพลาสติกนะคะกลิ่นหอม ก็เนื้อของเขาจะดึ๋งๆ juicy มากๆ หลังจากที่หลินได้ลองนะคะ ก็รู้สึกว่าตัว Jelly Pot อะหลินชอบมากๆเลยกับการที่เรามาทาตรงที่ปากนะคะ มันให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ แล้วก็สีสวยมากๆ ถ้าหากว่าลงที่หน้าแก้มนะคะ หรือว่าลงที่ตานะคะ หลังจากที่ทาเสร็จแล้วเนี่ยหลินลองแบบทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ลองซับๆหน้าดูนะคะ ปรากฏว่ามันออกไปกับทิชชู่เลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะซับในส่วนของตัวความมันออกได้นะคะ คนที่ผิวมันมากๆเนี่ยเขาอยากจะใช้ตัว Jelly Pot เนี่ยทาตรงช่วงหน้าแก้มกับตาเนาะ ทา Jelly Pot ที่หน้าแก้มเสร็จนะคะ ให้ลองสักแป๊บหนึ่งสักประมาณ 2-3 นาทีเซ็ตตัวแล้วปุ๊บให้เอาแป้งฝุ่นนะคะ tap ลงไปแทนนะคะ เพื่อเซ็ตให้สีเนี่ยมันได้คงอยู่นะคะ ถ้าหากว่าใช้ทิชชู่เช็ดเนี่ยก็อาจจะหายไปเลยนะ งานปาก Jelly Pot นี้คือแบบชอบมากๆ